สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีฝาปิดกล้อง GoPro นะครับ รุ่น G9-6 ของ Ulanzi นะครับ สำหรับฝาปิดรุ่นนี้นี่ก็จะมีความพิเศษก็คือ มีช่องสำหรับเสียบ USB-C นะครับ แล้วก็มีตัวโคชูสำหรับ การติดไมค์หรือว่าติดไฟแฟลชนะครับ แล้วก็จะมีช่องสกรูขนาด 1/4 ที่สามารถที่จะต่อ อุปกรณ์เสริมอื่นๆได้นะครับ ตรงนี้วิธีการที่จะ ติดลงไปเนี่ยก็คือ ใส่ไปที่ด้านบนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ กดลงไปนะครับ
จะถอดนะครับแล้วก็จะดึงตรงนี้ลงมา มันก็จะถอด ง่ายเลย เพื่อเห็นภาพก็จะลองใส่กับตัว Case SmallRig ดูนะครับว่า ถ้าใส่แล้วมันจะพอดีไหมนะครับ ถ้าจะใส่เนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้อง เปิดฝาก่อนนะครับ จากนั้น ถ้าเรายัดไปตรงๆแบบนี้จะใส่ไม่ได้นะครับก็น่าจะต้องถอดก่อน โอเค พอเราใส่ลงไป ซึ่งที่ขอบมันจะพอดีนะครับ ถ้าใส่ตอนนั้นมันจะใส่ไม่ได้ต้องถอดก่อน หลังจากนั้น ถ้าเกิดเรามาใส่ตรงนี้ ปุ๊บมันจะพอดีนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันจะ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะติดกับขอบตรงนี้พอดีนะครับทำให้ไม่มีระยะใส่โคชูตรงนี้ แต่ สำหรับตัว Mic Adapter เนี่ย ถ้าใส่เข้าไปตรงนี้เนี่ย มันจะ เข้าพอดีช่องเลยนะครับ มันก็ แทบจะไม่เหลือช่องว่าง มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็สามารถที่จะปิด แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ งานได้ปกติ แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนแบตเนาะ เราก็ต้องถอด Mic Adapter ออกก่อน จากนั้นถ้าลองดึง ปุ๊บก็ออกเลยนะครับ แบบนี้ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน สามารถเปลี่ยนแบตได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ